อ้าววันนี้เอาบั้งไฟมามาที่วัดมาว่าไหว้พระ อ่ะถึงวัดแล้วได้ สบาย ถึงวัดมาแล้วเดี๋ยวมาขอพรตอนนี้ เดี๋ยวทำให้ภารกิจทำให้สำเร็จก่อน เอ้ยลืมบั้งไฟต้องไปกลับไปเอาครับโอ้ย อ้าวผมไหว้เสร็จแล้วผมต้องวางที่นี่ ไปแล้วโชคดีครับ ภารกิจที่สองเสร็จแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้เห็นจักรยานจักรยาน
เอ่อ งานนี้ตัวใครตัวมันก่อนนะสาธิตนะ
อ่ะโทษทีนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ระวังน้อง
เอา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 จะชิดซ้ายจอดทำไมล่ะเนี่ยจะไปไหนอีกล่ะเนี่ย
ซื้อผักกินเขาตอนเย็นว่าเขามีอะไรบ้าง สวัสดีครับ เอา นี่มะเขือเทศ ต้องซื้อพะพายามะละเกอมะละเกอ
อ๋อมะละกือที่มีขาเยอะๆอะดิเอามาใส่ส้มตำเออน่าจะอร่อยดีเหมือนกันนะว้ายไม่ใช่สาธิตเขาเรียกว่ามะละกอปัดโธ
ซื้อผักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกลับบ้านตอนนี้กินอาหารเย็นครับ อ่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ใช่ครับอ่าผมซื้อของจากตลาดมาทำส้มตำ
ใช้ได้ไหม
อร่อยมากใช้ได้
อร่อย
คิดว่าเป็นไง
อืม
โอเค
อร่อย
อ่าโอเค <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยเหรอสิท่า อาหารไทยใครทำก็อร่อย สิบอกให้
อ่าวันนี้อ่าผมเสร็จสองภารกิจ ตอนนี้มึงนอนมาก ขอไปนอนก่อนได้ไหมครับ พรุ่งนี้ต้องทำอีกสองภารกิจ ขอกำลังใจให้สาธิตด้วยในรายการเขยสะใภ้ไทยแลนด์ขอบคุณครับ Good night.
ก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงเหลืออีกสองภารกิจ ถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ
ประวัติบุญบั้งไฟ มีพญาแถนกับพญาคางคกเป็นเพื่อนกัน ก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงพญาแถนเลยบอกว่าฉันสามารถควบคุมฝนไม่ให้ตกได้พญาคางคกก็มาประชุมทำยังไงล่ะบ้านเราฝนไม่ตกก็ต้องไปส่งสัญญาณเลยทำเป็นบั้งไฟ
อ่าหลังหลังจากรู้ประวัติอ่าบางบึงไฟผมอยากไปดูอ่าเขาติด
อ่า ทำบั้งไฟ
อ่าติดบังไฟ
อ่า
ถ้าผมอยากไปดูไปดูที่ไหนครับ
ที่พนมไพรเดี๋ยวนี้เลยจ้าจ้าจ้า
พนมไพรเหรอต้องไปเข้า อ่าเมืองอีกอ๋อโอเคครับคุณน้านะครับผมจะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวนี้เลยจ้าจ้า ที่ค่ะ
ในงานบุญบั้งไฟพนมไพรของทุกปีนะคะ จะตรงกับวันเพ็ญเดือนเจ็ดของทุกปีเป็นการ จุดถวายเพื่อ ขอฟ้าฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนะคะแล้วก็ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทซึ่งท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุ้มบ้านคุ้มเมืองของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมอ่าผมจะไปงานอ่าบังไฟ
ไปดูงานบั้งไฟที่อำเภอพนมไพร
ที่ ครับผมอ่าผมอยากรู้ว่าไปเท่าไหร่ครับ
ไปก็ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทโอเคลดราคาได้ไหม อ่าเจ็ดสิบก็ได้อ่าโอเค
มันไม่ได้
ถ้าถ้าผมอยากซื้อพวงมาลัยต้องไปซื้อที่ไหน ซื้อพวงมาลัยที่ไหนครับ รู้ไหม ไหว้เลยไม่ต้องไปใช่หรอเอ้ย เย้ ไหว้เองก็ได้ภารกิจที่สองผมบอกว่าเขาบอกว่าไม่มีใครว่าไหว้ไม่ได้เขาบอกว่าไหว้เองเลยก็ได้โอเคผมทำไปแล้วภารกิจที่สามผมเสร็จแล้วนะครับ
โอ้มันเยี่ยมไปเลยสาธิต แต่ไหนๆก็มาแล้วเนี่ย ไปเดินดูรอบๆสิว่าเขามาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยผู้คนไปดูซิเอ๊ะเออโอ้โห
เอาเดี๋ยวมีคนเยอะที่นู่นเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรครับ บังอันนี้บังไฟเหรอ อ่า สวยสวยที่ประเทศผมไม่มี <laughs> ประเทศนิวซีแลนด์ครับอ่านิวซีแลนด์โอเคโชคดีครับ
งานประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอพนมไพรนะครับเกิดขึ้นจากแรงศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทตรงนี้นะครับคือจะมีขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดของทุกปีนะครับ เป็นงานที่ พี่น้องประชาชนชาวพนมไพรที่เป็นลูกหลานพนมไพรแท้ๆเนี่ยพอถึงวันนี้ก็จะกลับมาภูมิลำเนานะครับเพื่อ มาจุดบั้งไฟไหว้พระธาตุโฮมญาติพนมไพรคล้องมาลัยพระเศวตนะครับคำว่าจุดบั้งไฟเราก็มีความหมายอยู่แล้วนะครับไหว้พระธาตุก็คือไหว้พระธาตุวัดกลางอุดมเวทแห่งนี้นะครับ โฮมญาติพนมไพรก็คือการมารวมกันนะครับจะอยู่แห่งหนตำบลใดอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็จะมาในวันนี้เพื่อที่จะมาร่วมสังสรรค์ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันสนุกสนานร่วมกันนะครับ วันแห่บั้งไฟนะครับก็จะมีคณะบั้งไฟจากหลายหมู่บ้านจากหลาย หลากหลายสาขาอาชีพที่รวมตัวกันเป็นคณะซึ่งปีนี้มีอยู่สิบเจ็ดคณะด้วยกันนะครับที่มาสร้างความยิ่งใหญ่อลังการให้กับงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องพนมไพรเราให้ดูแตกต่างไปจากงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดอื่นๆ ก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับผู้ที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ในปีหน้าหรือปีต่อๆไปนะครับก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวชมงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวพนมไพรนะครับจุดบั้งไฟไหว้พระธาตุโฮมญาติพนมไพรแล้วก็ของดีของชาวพนมไพรอย่างคำขวัญที่ร้อยเรียงมาก็คือเมืองแสนล้านช้างต้นยางใหญ่สะขี้ลิงองค์พระธาตุมิ่งขวัญรวมใจบุญบั้งไฟเพ็ญเดือนเจ็ดรสเด็ดข้าวปุ้นซาวหาดทรายขาวมากปลาชีผ้ามัดหมี่ไหมลือนามนะครับอันนี้ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวคณะทัวร์แล้วก็พี่น้องชาวต่างประเทศทุกท่านด้วยความยินดีครับ
โอ้ยโอ้ย